ตำรวจตมครับ บุกจับขอทานย่านสุขุมวิทแล้วไปเจอขอทานคนหนึ่งมีเงินติดตัวกว่า สามแสน บาท แต่ยังไม่พอเจอเงินเก็บอีก หนึ่งล้านบาท เมื่อวานผมเนี่ยไปช่วยเด็กคนหนึ่งน้องเนี่ยนั่งขอเงินอยู่บนสะพานลอยพร้อมแมวหนึ่งตัว ทีมงานผมก็เลยเข้าไปสอบถามครับว่าหนูเข้ามานั่งอยู่ตรงนี้ได้ยังไง สักพักหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาแสดงตัวว่าฉันเนี่ยเป็นแม่ของน้องคนนี้ ทีมงานผมก็เลยเริ่มซักเลยครับว่าคุณเนี่ยให้ลูกเนี่ยมานั่งขอทานแบบเนี้ยคุณเองอ่ะเป็นพวกแก๊งขอทานหรือเปล่าทางผู้หญิงที่เดินมาเนี่ยก็รับสารภาพว่าตัวเองเป็นขอทานแล้วก็เอาลูกเนี่ยมานั่งขอทานด้วย ไม่พอแม่เนี่ยเคยถูกจับมาถึงห้าครั้งครั้งแรกที่ถูกจับถูกจับพร้อมกับลูกตัวเองแท้ๆครับหลังจากถูกจับลูกกับแม่ถูกส่งเข้าไปที่สถานสงเคราะห์ของประเทศไทยแต่แม่กลับทิ้งลูกไว้ที่ประเทศไทยแล้วหนีออกจากสถานสงเคราะห์ออกมาแล้วไปผลิตลูกใหม่เพื่อเอาลูกมานั่งขอทานซึ่งแม่เนี่ยถูกกลับส่งประเทศไปแล้วเนี่ยหลายครั้งมากแต่ก็กลับมาขอทานอยู่ในประเทศไทยด้วยเหตุผลว่าคนไทยใจดีซึ่งโดยวันปกติหารายได้ได้ต่อคนนะครับคนละ สองพัน ปัจจุบันแม่มีลูกอยู่ห้าคนตัวของแม่เองอ่ะก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีได้ต่อคนตกคนละเจ็ดร้อยผมก็เลยประสานให้ตำรวจเนี่ยมารับแม่และตัวของน้องไปผมอยากจะฝากเรื่องนี้ให้ทุกคนช่วยกันส่งต่อเพื่อไปให้ถึงคนที่ชอบทำบุญกับขอทานผมอยากจะฝากบอกทุกคนอย่างนี้ว่าการทำบุญกับขอทานท่านอาจจะไม่ได้บุญนะครับท่านอาจจะได้บาปแทนเพราะไม่ต่างกับการที่เราเนี่ยไปสนับสนุนให้ขอทานพวกนี้ผลิตเด็กออกมาเข้ามาสู่ธุรกิจขอทานมากขึ้น
เด็กไม่สมควรมาเป็นเครื่องมือในการหากินของผู้ใหญ่ไม่ว่าเด็กจะชาติอะไรเดี๋ยวนี้ยังเจอเด็กนั่งขอทานกันอยู่ไหมคะถ้าใช่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเขมรเพราะพวกนี้มันรู้ดีว่าคนไทยใจดีกันจอมพลังเป็นที่รู้จักจากการช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อนทั้งในด้านคดีแล้วก็ชอบมอบเงินบริจาคนะคะเขาได้พูดใน เฟซบุ๊ก ว่าผมขอส่งโพสต์นี้ให้คนที่ชอบทำบุญกับขอทานเพื่อให้ท่านเห็นมุมมืดของขอทานเมื่อวานผมช่วยเด็กนั่งขอทานอยู่บนสะพานลอยคนเดียวหลังจากทีมผมเข้าไปคุยกับน้องแม่ก็ปรากฏตัวทีมผมจึงซักข้อมูลแม่จึงยอมรับว่าเป็นขอทานกัมพูชาเคยถูกจับมาสามครั้งครั้งแรกถูกจับพร้อมลูกจึงทิ้งลูกไว้ที่สถานสงเคราะห์ในไทยแล้วหนีออกจากสถานแล้วก็ออกมาทำลูกใหม่แล้วก็เอาลูกใหม่มานั่งขอทานแม่เคยถูกส่งกลับเขมรหลายครั้งแต่หนีกลับเข้ามาไทยใหม่เพราะคนไทยใจดีปัจจุบันมีลูกห้าคนเอามาช่วยกันขอทานปกติขอทานได้คนละ สองพัน แต่ปัจจุบันเศรษฐกิจไทยไม่ดีเหลือวันละเจ็ดร้อยต่อคนส่วนแม่ขอทานในไทยมาหลายปีผมอยากฝากคนใจบุญการทำบุญกับขอทานท่านอาจจะได้บาปเพราะไม่ต่างกับการสนับสนุนให้ขอทานพวกนี้ผลิตเด็กออกมาใช้ในการธุรกิจขอทานมากขึ้นความจริงแล้วแอดมินนะคะได้เข้าไปในเพจของกันจอมพลังด้วยนะคะเขาบอกว่าความจริงเด็กไม่ได้นั่งคนเดียวด้วยนะเด็กนั่งขอทานกับแมวฟังคุณกันจอมพลังแล้วแอดมินโกรธมากเลยคิดยังไงเอาแมวมานั่งขอทานแมวน้อยๆมานั่งอดอยากปลาทูก็ไม่ได้กินน้ำก็ไม่มีสงสารแมวบ้างไหมส่วนลูกของขอทานก็ด้วยนะเขาจะโตมาเป็นคนแบบไหนกันถ้าแม่เลี้ยงลูกแบบนี้แอดมินบอกแล้วพวกนี้ทำให้ประเทศไทยดูแย่ มากๆรัฐบาลควรจะจริงจังในการจัดการส่วนถ้าใครเจอเด็กนั่งขอทานแนะนำว่าให้แจ้งตำรวจเลยค่ะประเทศเราต้องไม่ปล่อยให้เด็กๆมานั่งทำงานอะไรแบบนี้คำถามก็คือว่าขอทานคนนี้เคยถูกจับหลายครั้งแล้วทำไมยังเข้ามาได้อีกอะแสดงว่าเข้ามาแบบผิดกฎหมายใช่ไหมหรือว่าเข้ามาถูกกฎหมายถ้าเข้ามาถูกกฎหมายนี่คือประเทศไทยไม่เช็คข้อมูล record อะไรเลยเหรอในเมื่อแก้ที่ขอทานอาจจะยากนิดนึงนะคะเพราะว่าบางคนแอบเข้ามานะก็ต้องแก้ที่ตัวคนให้เลยแล้วก็แจ้งนักท่องเที่ยวด้วยนะว่าห้ามให้เงินเด็ดขาดแอดมินแนะนำวิธีของแอดมินนะคะถ้าเกิดในกรณีที่เราไม่สามารถจัดการเรื่องนี้เองได้นะคะถ้าเห็นเด็กใช่ไหมแนะนำว่าให้ไปซื้อของกินแล้วยื่นให้เป็นของกินให้กับเด็กๆดีกว่าแต่ว่าไม่ให้เงินเด็ดขาดส่วนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ต้องทำการบ้านนิดนึงนะคะว่าจะแก้ไขภาพลักษณ์แบบนี้ในประเทศไทยยังไงมีความคิดเห็นนะคะของคนไทยนะคะเขามาบอกว่าอย่าให้เงินขอทานเพราะเหมือนสนับสนุนคนทำบาปคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงที่สุดค่ะบางกลุ่มเอาเด็กไปทำให้พิการเพื่อบังคับให้ขอทานคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนไทยใจดีทำให้ประเทศเพื่อนบ้านอาศัยทำกินบนความใจดีของคนไทยผลักดันออกนอกประเทศให้หมดความคิดเห็นต่อมาบอกว่าจับแม่ได้ทำหมันเลยค่ะแล้วส่งกลับไปถ้ามาอีกก็จับติดคุกไปเลยหากินง่ายเหลือเกินคนไทยใจดีเกินเพราะความใจดีของคนไทยจะทำให้เสียอะไรหลายๆอย่างในอนาคตพูดแบบนี้แล้วคิดถึงเรื่องเขาพระวิหารเลย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเก่งนะหนีเก่งทำลูกเก่งขอเก่งแต่มันเก่งไม่ถูกที่ถูกทางผลักกลับมันก็หนีเข้าอีกหัวจะปวดเพราะขอทานคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแถวสะพานอิมพีเรียลสำโรงเยอะแยะมีทั้งเด็กมีทั้งคนแก่มีทั้งแม่ลูกอ่อนคนท้องเยอะแยะไปหมดความคิดเห็นต่อมาบอกว่าส่วนตัวไม่เคยสนับสนุนขอทานเลยครับยิ่งให้ยิ่งมาเยอะยิ่งให้เขายิ่งยึดอาชีพนี้ยิ่งไม่ทำอะไรสนับสนุนแต่หมาแมวกับคนที่ลำบากแต่ไม่ยอมแบมือขอใครความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่เคยให้ใครว่าใจดำก็ตามอยากทำบุญหยอดตู้บริจาคของโรงพยาบาลไม่ก็ตามมูลนิธิที่เขาช่วยคนเจ็บคนตายความคิดเห็นต่อมาบอกว่ามีทุกที่ที่มีงานใหญ่ๆค่ะเช่นงานกาชาดค่ะความคิดเห็นต่อมาบอกว่าคนที่มาขอทานน่ะมันเป็นแก๊งหรือเปล่าผมเคยเห็นนะว่าตอนมืดๆหน่อยจะมีคนมารับคนพวกนี้เป็นชายประมาณน่าจะสักสามสิบต้นๆทำเหมือนกลุ่มหางานทำเลยความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเคยเจอคนมาขอทานแล้วบอกว่าจะเอาตังไปกินข้าวเราก็พาไปกินข้าวแต่เขาไม่กินเขาจะเอาตังก็เลยไม่ให้เลยแต่เวลาเราให้เราให้ครั้งละสิบบาทนะต่อไปนี้จะไม่ให้แล้วค่ะความคิดเห็นต่อมาบอกว่าจับไม่มีหมดจับไปส่งกลับเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยประเทศไทยเข้าง่ายออกง่ายความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเมื่อก่อนเคยให้นะขอทานบนสะพานลอยเคยให้เขาบาทเดียวเขาไม่พอใจเขาก็เอาเหรียญโยนตามหลังมาเลยตั้งแต่นั้นมาไม่เคยให้อีกเลยคอมเมนต์ก็จะประมาณนี้แหละค่ะถ้าสงสารเขานะให้ข้าวกินก็พอห้ามให้เงินเด็ดขาดนะคะทุกคนพอมันไม่มีตังค์มันไม่มีรายได้เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนงานใหม่แน่ๆแต่งานอะไรนี่อันนี้แอดมินก็ไม่รู้เผลอๆต้องมานั่งไล่จับกันอีกทีนึงอย่าให้เห็นอีกนะว่าเอาแมวมาขอทานเนี่ยแอดมินโกรธนะเจอกันใหม่พัดหน้าค่ะบ๊ายบาย